The World Minecraft ได้แล้วกันนะทุกคน เราจะมาจบ game Minecraft นี้ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าผมไม่เบื่อนะ ในช่วงโควิดแบบนี้ก็ ให้ทุกคนอยู่บ้านปลอดภัยแล้วกันนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วย ไม่ว่าจะใครก็ตามนะ ทั้งทีมงานผม ทั้งใครก็ นั่นแหละฮะ อยู่บ้านกันนะ ดูแลตัวเองดีๆทุกคน อ่า มันก็มีสอนอะไรนะ <coughs> สอนอะไรต่างๆ เราหมดยังไงวะเนี่ย อ๋อ คลิกซ้ายใช่ไหม คลิกซ้ายเออ โอเค อ่าฮะ อ๋อ มีสมุด อ๋อ มีช่วย ว้าว โอ้โห ตรงนี้มี โอเค ทุกคน เราได้ที่แล้ว ถ้าเกิดมันมีอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะเอาตรงนี้เป็นดันเจียนไปเลยเว้ย แล้วเราก็จะสร้างบ้านแถวๆนี้ แถบๆนี้ไม่แน่ก็ อาจจะสร้างแบบทับไปเลย มีวัวด้วย น่าจะเหมาะอยู่นะทุกคน มีทั้งวัวทั้งแกะ ผมวางไว้เลยแล้วกัน อ่า เราจะสร้างสติ๊กก่อน ต่อกันเลยทุกคน และอย่างต่อไปเราต้องมี ที่นอนนะ ผมยังไม่มีที่ตัดขนแกะก็ต้องฆ่าแกะนะ โอเค ขนแกะ สามอันใช่ไหม ไปทำที่นอน แกะน้อย เอ้ย ตกน้ำ หนึ่งอัน อยู่ตรงโน้น เอ้ย เดี๋ยวตกหลุม แกะ ขอขนหน่อย อ่า เรียบร้อยสามอัน แล้วประเด็นคือมันคราฟยังไงวะทุกคน <laughs> อ่า นี่ไง โอ้ย ดีที่มีหนังสือให้ ไม่งั้นเนี่ย งมเป็นปีแน่เลยกว่าจะคราฟได้
ถ้าเกิดว่าเราจะทำเตาเผาอะ อ่า ได้ละ เตาเผา แล้วก็ torch torch เราต้องทำ torch นะทุกคน แล้ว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 ประเด็นคือ torch มันอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็น torch อะมีแต่คันโยกอะทุกคน เฮ้ย torch หาย อ่านี่ไงอ่าโอ้โห torch สี่อัน ไม่ได้นี่นะลืมไป sorry อ่า โอเคละ
อ่าฮะ ต่อไปคือเราจะสร้างบ้าน สร้างบ้านที่อยู่แสนน้อยของเรา ผมจะสร้างตรงนี้แล้วนะ ขอขุดนี้ก่อน
ปรับหน้าดินสักแป๊บนึง โอ้ยกระตกกระตกกระตก
มา น่าจะพื้นที่ได้แล้ว อ่า ผมจะเอาประมาณนี้นะ แล้วก็ทำบ้านตรงนี้ขึ้นมาเป็นเสา นี่ไหมสี่เหลี่ยมตรงนี้
เออนั่นไงล่ะกะแล้วว่าต้องเลือดลด เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าวะผมยังให้คนห้าคน เอ้ามันนั่งไม่ได้ละเฮ้ยฟ้าจะมืดแล้วทุกคนผมต้องรีบแล้วขอปัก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 ซอมบี้มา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  อืม มันปักไว้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยซอมบี้เกิดนะทุกคนโอ้ยขันขัน อย่าแล้วโอ้ยอย่าแล้วช็อตแล้วหมดแล้วทุกคนผมต้องสร้างบ้านอย่างโดยด่วนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ดิ ตรงตรงนี้อ่าตรงนี้นะ
เออ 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 เพราะว่าจะตายเพราะสร้างบ้านนี่แหละ ไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะ เอาละ ตรงนี้อีกตรงหนึ่งเอ้ย ไม่เอาไว้ก่อน อ่ะ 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 หืม หืม มันไม่ตรงกันนี่นะ บ้าเอ้ย มันไม่ตรงกัน ตรงนี้ฟับฟับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ฟืบโอเค ตรงนะตอนนี้ตรงนะโอโอเค ตายนี่หืมพูดยังไม่ทันขาดคำ <laughs> ร่วงอย่างเงี้ย โอเค อ่าบ้าน บ้านบ้านหลังน้อยๆของเรา ผมขอวางเตียงแล้วก็นอนเลยแล้วกันนะมันจะได้เช้านะทุกคน ผมจะวางเตียงไว้ตรงนี้อ่า ฮะ ได้ทำการเข้า นอน ว้าฝันหวาน เยี่ยมไปเลย มาสร้างบ้านกันต่อ เราจะเอาประตูไว้ตรงตรงนี้นะ สองอันเลยปะประตูสองบาน เอาไว้ก่อนละเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมาปรับแต่งทีหลัง เรายังไม่เอาความสวยงามตอนนี้ อ่าไม้หมด เราก็ต้องไปหาเพิ่ม เราตัดอะไรต้องปลูกเพิ่มนะทุกคนต้นไม้ ไม่งั้นเราจะไม่มีต้นไม้ใช้นะจ๊ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ปลูกเลยแล้วกัน มีตั้งห้าต้น โอเค อันนี้เราต้องตัดต้นไม้ต่อ <laughs> เพื่อไปสร้างบ้านนะ
A few moments later.
วันนี้ก็ขอจบแค่การสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วกัน ก็มีบ้านอยู่แล้ว เจอใหม่ ตอนหน้านะทุกคน อ่า Minecraft Diary <laughs> เราจะจบ game Minecraft นี้ไปด้วยกันนะทุกคน ใครดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย ไปละ บ๊ายบาย